สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตัดเสื้อคลุมหลวมๆสวมใส่สบายๆกันนะคะ ผ้าที่ใช้นี้จะเป็นผ้าชีฟองหน้ากว้าง ห้าสิบเก้า นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านริมผ้านี้เราจะตัดเป็นสาบเสื้อนะคะ ส่วนด้านหลังนี้เราจะตัดแบ่งเป็นตัวเสื้อและก็แขนเสื้อค่ะ เราจะใช้ผ้าจำนวนหนึ่งเมตรกับสี่สิบเซนนะคะ คือตัดแบ่งผ้าออกมาแล้วนะคะ ผ้าของเราจะต้องวางประกบกันนะคะ ผ้าที่ตัดออกมานี้จะหน้ากว้าง ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ส่วนความยาวคือ สามสิบหก นิ้วนะคะ ใช้จำนวนสองชิ้นค่ะ ผ้าต้องวางประกบกันนะคะ แล้วเราก็จะพับทบไปอย่างนี้เลยค่ะ วาดมาร์กกันเลยค่ะ เราจะวัดจากริมลงมาสองนิ้วนะคะ แล้วก็วัดเข้าไปห้านิ้วค่ะ แล้วเราก็จะโค้งเป็นคอเสื้อด้านหลังนะคะ วัดไหล่ไปอีกสามนิ้วนะคะ ลดไหล่ครึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็ขีดเส้นไหล่เลยนะคะ ด้านริมนี้วัดลงมาเก้านิ้วค่ะ เพื่อที่จะโค้งเป็นวงแขนนะคะ ขีดเส้นตั้งฉากเลยค่ะ แล้วก็โค้งเป็นแขนเสื้อด้านหลังนะคะ วัดเข้ามาอีกครึ่งนิ้วเราจะโค้งเป็นวงแขนด้านหน้าค่ะ วงแขนด้านหน้าด้านหลังจะไม่เท่ากันนะคะ ด้านหน้านี้จะขีดเส้นเฉียงลงมาเลยค่ะ ดูตามมือป้าเจนเลยนะคะ เพื่อที่ว่าตรงนี้เราจะเย็บสาบเสื้อค่ะ ตัดตามเส้นมาร์กสีเหลืองมาร์กด้านนอกค่ะ เพื่อที่จะเป็นชิ้นด้านหลังนะคะ เราจะดึงงานออกชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะตัดมาร์กเส้นสีชมพูนะคะ ตัดตามมาร์กเส้นสีชมพูเลยค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานชิ้นด้านหน้านะคะ นี่เป็นแขนเสื้อค่ะ แขนเสื้อจะตัดกว้าง สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ยาว สิบหก นิ้วค่ะ ใช้จำนวน สอง ชิ้นนะคะ แขนเสื้อของเราต้องวางผ้าประกบกันนะคะ เพราะว่าจะต้องตัดออกมาเป็นแขนซ้ายแขนขวาค่ะ ความกว้างของแขนเสื้อนี้จะเท่ากับตรงเส้นมุมฉากนี้เลยนะคะ ก็คือพับทบแล้วจะได้ แปด นิ้วครึ่งเท่าๆกันค่ะ เราจะวาดมาร์คแขนเสื้อเลยนะคะ วัดเข้ามา ห้า นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ทบเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันเลยนะคะ ส่วนบนสุดนี้จะวัดออกไปครึ่งนิ้วค่ะ ส่วนล่างสุดนี้จะวัดเข้ามานะคะ ครึ่งนิ้วเช่นกันค่ะ แล้วเราก็จะโค้งแขนเสื้อผ่านสามจุดนะคะ ผ่านสามส่วนนี้จะเป็นโค้งแขนเสื้อด้านหลังค่ะ เราจะตัดเส้นสีเหลืองก่อนนะคะ และทำจุดกึ่งกลางตรงแขนเสื้อไว้ด้วยนะคะ ทีนี้เราจะแบแขนเสื้อออกเราก็จะตัดเส้นสีชมพูนะคะ จะเป็นโค้งแขนเสื้อด้านหน้าค่ะ โค้งแขนเสื้อด้านหน้านี้จะเว้าโค้งกว่าแขนเสื้อด้านหลังนะคะ ค่ะ เราก็จะได้แขนเสื้อเป็นแขนซ้ายแขนขวาค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเสื้อไปเย็บไหล่นะคะ เราจะวางด้านถูกประกบกันค่ะ แขนเสื้อเราก็จะเย็บกันยืดตรงโค้งข้างบนไว้นะคะ สาบเสื้อนี้เราจะตัดความกว้างห้านิ้วค่ะ ส่วนความยาวก็คือเมตรสี่สิบเซน ใช้จำนวนสองชิ้นแล้วก็จะมาเย็บต่อกันนะคะ นี่ค่ะ เราจะพับทบครึ่งนะคะ แล้วก็นำไปเย็บค่ะ ไหล่เสื้อจะเย็บห่างริมเข้ามาเจ็ดมิลนะคะ เย็บโค้งแขนเสื้อค่ะ เย็บโค้งแขนเสื้อนี้ห่างริมเข้ามาประมาณ สี่ห้า มิลนะคะ โค้งแขนเสื้อนี้เราจะเย็บไว้กันยืดนะคะ เวลาเราไปเย็บต่อเข้ากับตัวเสื้อแขนเสื้อของเราตรงโค้งนี้จะได้ไม่ยืดไม่ย้วยค่ะ เพราะว่าการตัดผ้าลักษณะโค้งนี้จะยืดย้วยได้ง่ายค่ะ เย็บกันยืดไว้นี้เวลาไปต่อเข้ากับตัวเสื้อจะพอดีเป๊ะเลยนะคะ เย็บต่อสาบเสื้อเข้าด้วยกันค่ะ ต่อสาบเสื้อเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเย็บพับทบเลยนะคะ พับทบครึ่งค่ะ พับทบด้านโชว์ขึ้นมานะคะ แล้วก็เย็บริมยาวไปเลยค่ะ ให้ เพื่อที่ว่าเวลาเราไปติดสาบเสื้อเข้ากับตัวเสื้อจะได้เย็บได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะเย็บล็อกพับทบไว้เลยค่ะ ไหล่เสื้อเย็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โพ้งริมกันลุ่ยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แขนเสื้อของเราจะแยกเป็นซ้ายขวานะคะ ตรงโค้งเว้ากว่านี้จะอยู่ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ เราก็จะวางโค้งด้านหน้านี้ให้โค้งเว้าด้านหน้านี้ให้ตรงกับแขนเสื้อฝั่งด้านหน้านะคะ เราก็จะแยกเป็นซ้ายเป็นขวาค่ะ จับมาร์กแขนเสื้อตรงกึ่งกลางนะคะ ให้ตรงกับตรงที่เราต่อไหล่ไว้นะคะ วางผ้าด้านถูกประกบกันนะคะ แล้วก็จะกลัดเข็มหมุดตรงกึ่งกลางไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็จะไล่ผ้าออกไปด้านข้างนะคะ ต่อไปเราก็จะนำสาบเสื้อมาติดเข้ากับตัวเสื้อค่ะ ตรงรอยต่อนี้เราจะเป็นจุดกึ่งกลางนะคะ เราจะพับคอเสื้อด้านหลังหาจุดกึ่งกลางค่ะ แล้วเราก็จะทำมาร์กไว้นะคะ จับรอยต่อกึ่งกลางให้ตรงกับมาร์คคอด้านหลังกึ่งกลางนะคะ กลัดเข็มหมุดไว้แล้วทีนี้เราก็จะไล่ผ้ารอบออกไปด้านข้างซ้ายขวาค่ะ จับริมผ้าให้เสมอกันแล้วก็กลัดเข็มหมุดไว้ก่อนนำไปเย็บนะคะ เย็บเสร็จแล้วเราก็จะนำไปโพ้งริมกันลุ่ยค่ะ โพ้งริมกันลุ่ยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเย็บเข้าข้างเสื้อค่ะ เข้าข้างเสร็จเราก็จะนำไปโพ้งก่อนนำมาเย็บชายเสื้อและก็ปลายแขนเสื้อนะคะ ปลายแขนเสื้อและชายเสื้อเราจะพับเย็บเล็กๆค่ะ พับทบไปเจ็ดมิลแล้วก็ทบอีกเจ็ดมิลนะคะ เสื้อคลุมตัวนี้รอบอก สี่สิบสอง นิ้วนะคะ สามารถใส่ได้สามขนาดเลยนะคะ M L X L ค่ะ ผู้ชมไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ ป้าเจนเองก็ใส่เสื้อไซส์ M ค่ะ ก็สามารถใส่เสื้อคลุมตัวนี้ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าลักษณะเสื้อจะเป็นเสื้อตัวหลวมๆค่ะ เป็นเสื้อคลุมหลวมๆนะคะ เสื้อของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ป้าเจนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ